แต่เฮาบล็อกแล้ว
อ๋อเป็นได้คือบล็อกเกินบาท
เราซูซีโพด
เราซูซี่เราเอ่ยว่ามึนอึงกันบ่ลองล่ะ เป็นได้คือว่าซูซี่บ่เอ่ยไป
เพิ่นไปใส่เพิ่นสอเพิ่นหยังเกินบ่
โดย
เพิ่นมาฮ้อนอย่างนี้คือว่าอันน้องไปบอกเพิ่นบ่อย่างนี้บอกเอ่ยอยู่
อันโทรตลอดเลย
อ๋อเจ้าก็บอกอยู่ว่าบ่ว่างบ่หยังชั้นซี่นะ
บอกแต่กาบ่ชื่อ
โอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สวัสนาเบิร์สุขุสุคนเนาะหรือว่าจะเป็นพี่น้องภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็มาพบมาพ้อกันกับสวัสนา Channel ตอนเวลาวายๆค่ำๆมื้อนี้เนาะก็ได้ไปเดินทางมาหาทางน้องลิงอีกเทื่อนึงหลังจากที่ว่าเปิดใจมากก็สองเทื่อแล้วเป็นจังไดเด้เรื่องความฮักของทางน้องลิงขึ้นเนาะว่ามีหนุ่มๆมาจับจองหัวใจแล้วหรือยังถ้ายังบ่มีก็ยัง หนุ่มๆก็รอลุ้นรอส้มทักทายเขามาหาทั้งน้องคนอีกไล่เนาะเพราะว่าเพิ่นเปิดใจนานก็จริง แต่ว่ายังบ่เจอคนที่ใช่หรือว่ายังบ่เจอคนที่ฮักจริงก็ยังมีโอกาสถ้าหนุ่มๆเขามาอีกไล่คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะป่ะก็สิยังพ่ออย่างไรมาทั้งฮอดทั้งน้องลิงเป็นที่เรียบร้อยก็เข้าไปทักทายสบายดีขึ้นน้ำกันเลยสบายดีเด้อน้องอันอย่างอีกสบายดีน้องลิงเนาะ
สบายดี
แม่นบ่ล่ะแม่นเด้อเนาะ
ลืมชื่อตลอดเพราะว่านานๆมาเทื่อนึงบัดสิมันลืมเลยน้องล่ะ
บ่แม่นเอ้ยบัดสมองเสื่อมบ่
โดย
บ่แม่น
ทางนี้ยังคักว่าบ่เคยมาจักเทื่อเนาะก็ยังบ่ทันฮู้ชื่อฮู้หยังซ้ำเนาะ
ถามเบิ่งเถอะน้องพลอย
โดยก็แรกก็สิขอถามเนาะว่าชื่อแนวใดก็
หลิง
อายุเท่าใด
17 สิฮอด18แล้ว
อ๋อ17 18เนาะตอนนี้ยังเรียนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
บ่ออกแล้ว
อ๋อออกเรียนแล้วก็บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
หึบ่ได้เฮ็ด
กินข้าวกินน้ำหรือว่าน้องดามื้อนี้
ยัง
ป้าข้าวเที่ยงยังบ่ได้กิน กินแต่ข้าวเช้า
ยัง
ป้าอยู่ได้จังไดปานนั้นก็ยังหุ่นยังอวบๆซื้อว่าสิกินคือเอื้อยเนาะ <laughs> ทำกินคือเอื้อยยังไงเนาะขนาดกินข้าวบ่ได้เป็นเวลาเลยนี่ กินจังม่วงเทื่อนหลายแต่ละมื้อนี่
เฮากินแบบ2-3โมงเลย
กินได้ก็แล้วแดงเลยกินข้าวเวลาเดียวเนาะแบบเป็นแน่น้องหลาบ่เคยกินแต่ก็บ่ได้หิวบ่
เฮากินแล้วเฮากินขนมแล้วก็อิ่มเลย
กินข้าวต้มขนมเนี่ยนี่นะก็ยาน้ำในเนาะน้องหลาบ่ได้ไปทางไรมื้อนี้นะ
สิไปไสอยู่บ่มื้อนี้ค่ะ
ไปกินตำ
อ๋อสิออกไปกินตาม
สัมภาษณ์ได้ก็ไปกินตำ
โดย
มากินตำนังที่สุดเนาะ
ตำตีนไก่
ตำตีนไก่เนาะกินเป็นประจำบ่น้องหล่ะ
โดย
เป็นอะไรน้องหล่ะเปิดใจมารอบสองแล้วรอบสามนี่ได้ก็เป็นอะไรมีคนมาคุยมาโอ้มาล้มนี่ยัง
มีแล้วแต่เฮาบล็อกแล้ว
อ๋อเป็นอะไรคือบอกเกินบาท
เราซูซีโพด
เราซูซี่เราเอ่ยว่ามึนอึงกันบ่น้องล่ะ เป็นอะไรคือว่าซูซี่บ่เอ่ยไป
เพิ่นไปใส่เพิ่นสอเพิ่นหยังเกินบ่
โดย
เพิ่นมาฮ้อนหยังแน่คือว่าอันน้องไปบอกเพิ่นเว้าหยังแน่บอกเอ้ยอยู่
อันโทรตลอดเลย
เจ้าก็บอกอยู่ว่าบ่ว่างบ่หยังซั่นซี่นะ
บอกแต่ก็บ่เชื่อ
แต่ก็บ่เชื่อบ่พัง
ว่าแต่เฮาตัวแบบนี้บ่
โดย
อ๋อซูซี่เกินไป
แต่คล้ายๆ แบบว่าเพิ่นคล้ายๆเพิ่นหึงบ่เข้าใจเนาะน้องหล่ะเนาะส่วนคนพังไรอะนะคือว่าอึงแท้
ทางไทย
คนฝั่งไทยคนอายุเท่าไหร่
จักเขาลืมเนาะ
บ่ได้สนใจเนาะวันนี้ทนบ่ไหววันนี้บอกเลย
โดย
เพิ่นก็คือสิเกินไปหั่นล่ะเนาะ
เพราะว่าทางน้องเพิ่นบางทีก็เพิ่นก็ยากเวียกยากงานหรือว่ายังบ่มีเวลาตอบโทรเกินไปก็บ่ไหวเนาะน้องล่ะ
โดย
คนเฮามันต้องมีขอบเขตในการคุย แม่นสิว่าโทร24ชั่วโมงโทรเช็คโทร
โดย
จู้จี้จุกจิกก็บ่ไหวเนาะ
แม่นที่คือบ่เข้าใจหยังหั้นล่ะเนาะ
ทางเอ้ย ทางเอ้ยก็บ่ไหวคือกันได้แบบนี้ เพราะว่า
แม่น
คนเฮาถ้าฮักกันมันต้องเชื่อใจกันแม่นนะวะ
แม่นต้องเข้าใจหั้นแหละเนาะ
โดยอันนี้แบบคล้ายๆแบบเพิ่นบ่เชื่อใจทางน้องนะเนาะ น้องก็บอกอยู่ว่าบ่ได้มีไผท่านซี่นะน้องล่ะ บอกก็บ่ฟัง
บ่ฟัง
คือสิว่าแต่เฮาตัวหั่นแหละเนาะ
แล้วก็ยังบ่ได้มีคนใหม่เข้ามาบ่ตอนนี้น้องล่ะ บัดนี้ก็เอาใหม่แจกใหม่เนาะ เพราะว่ามีแล้วก็ว่าจุกจิกจุจี้กับทางน้องเพิ่นว่ะ
แม่น
ทางน้องเพิ่นก็เลยแบบ บอกไป บัดนี้ก็สิเปิดใหม่เอาคนที่ว่าลมแล้วเข้าใจเนาะ
โดย
โดย อาจสิว่าสอเฮาเกินไปจนแบบบ่มีเวลาส่วนตัวเลยเนาะก็คือสิว่าแบบคือให้แต่เฮาคุยนำแต่เพิ่นแบบ
โดย
บ่ให้เฮ็ดอิหยังเลยคือสิแบบโทรสออย่างเดียวแบบนี้บ่
โดย
โอ้โทรสออย่างเดียวเลยเนาะ
บัดนี้บ่ได้เอาหลานมามื้อนี้น้องล่ะ แม่เอาบ่
โดย
ได้ลงใส่บาตรอยู่บ่เช้านี่
มีแต่อ้ายลง
อ้ายกับพี่นางกับแม่
แม่บ่ได้ลงแม่เอาหลาน
เพราะว่าทางญาติให้อ้ายลงซะเนาะ
โดย
เป็นได้น้องล่ะข้าวน้ำซ้ำปลากะทางอ้ายบ่ซื้อตอนนี้นะ สิไปบ่เฮ็ดงานน่ะสิมีงานไปอยู่บ่
ยังบ่รู้
ยังบ่ฮู้ว่าสิไปหรือบ่เนาะอยู่ไปก่อนเลี้ยงหลานไปก่อนเนาะ
โดย
อันนี้ก็คือมาเฮือนไผน้องหลานนี่นะ
เพิ่นพามา
เพิ่นพามาก็ได้มาเลยเนาะ ยังบ่ได้ฮู้ว่าเฮือนไผอีกว่านี่ <laughs> ชาวบ้านก็บ่ได้ฮู้ว่าเฮือนไผเขานั่งขมุกอยู่ยังบ่เห็นว่าเจ้าของเพิ่นบ้านนี้นี่เจ้าของเพิ่นเนาะ
โดยและนี่คือเคยไปทำงานอยู่ที่ฝั่งไทยอยู่บ่นี่
บ่เคยไป
บ่เคยไปจักเทื่อ ก็คิดอยากไปอยู่บ่
ก็คิดอยากไปอยู่
แต่คันไปก็คือสิบ่ยากดอกเนาะเพราะว่าคันเฮาไปถูกต้องตามกฎหมายหั้นนี่ก็ไปสบายไปง่ายมาง่ายเพราะว่านี่หาก็อันนี้ก็หาก็มาคือกันแหละเนาะก็ฮู้อยู่ว่ามันเป็นอะไร ก็
ง่ายได้ง่ายมันก็ง่ายมันบ่ง่ายนำเงินนี่แหละน้องล่ะบ่มีเงินเฮ็ดบัตร
สบายแม่น แม่น เฮ็ดบัตรก็พอแฮงเนาะเฮ็ดบัตรอีกค่าเดินทางอีกแม่นบ่ล่ะ
<laughs> โดย บ่มีเงินเฮ็ดบัตรก็เลยอยู่ก่อนถ้ามีก็จังไปเนาะ
แม่น แม่นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งคันไปเฮ็ดงานนี่ก็คือย้านเจ้าแบบไปแล้วอยู่นำเขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดงานบ่ได้นี่ก็ลำบากอีกบัดทีนี้อยาก
โดย
รอให้
มาบ่มีเงินค่ารถมาแบบนี้ลำบากไปอีกคันว่าเราบ่ลงไปอยู่นำหม้องที่ว่ามีพี่น้องอิหยังอยู่แบบซั้นหั้นนะ คันลงไปแบบอยู่นำเพิ่นโดยตรงเลย คันเฮาเฮ็ดงานอยู่บ่ได้ก็ลำบากอีกแบบซี้อะ
รอให้น้องขึ้นมีหนุ่มๆมาคุยกันเข้าใจจังไปให้ทางหนุ่มๆขึ้น ไปแต่งงานมาขอฮอดพ่อฮอดแม่ก็ไปโดดเน้องน้องละ
โดย
โอ้แต่นี่ก็คือแบบคันมีหนุ่มๆแบบมักฮักคันนี่ก็คือพร้อมสิไปแม่นบ่นี่
หนุ่มๆ
บ่ได้มีภาระอิหยังบ่
เอ้า
บ่
อ๋อพร้อมแบบไปได้แม่นบ่อ๋อโดย
น้องละก็มีอยู่บ่ทางหนุ่มต่างประเทศมาทักมายังบ่เคยมีบ่ก็แต่เปิดใจมานี่
ยัง
ส่วนหลายก็มีแต่หนุ่มไทยเนาะ
โดย
หนุ่มต่างประเทศไปทางใดเด้เนาะ เปิดใจอีกครั้งนี้อาจจะมีทาง FC เอื้อยขึ้นกับเขามาหลายแล้วทางหนุ่มต่างประเทศเนาะบางทีก็สนใจก็มีเอื้อยก็สิ ทางเอื้อยมีเพชรน้องหรือว่าน้องเดิมเนาะเอื้อยเดิมเด้เนาะ คือจังคอไม่
โดย
เอื้อยเดิมเด้
ทางน้องพลอยนี่ก็ยังบ่มีเนาะก็สิได้ขอนำเพิ่นเมื่อไว้แจกให้ FC เลยล่ะเนาะ
โดย น้องพ่อเป็นครั้งแรกเนาะ
แม่น
นั่นแหละสิสาเหตุที่ว่าน้องคนนั้น ยังบ่มีกับคำมีแล้วมันก็ รำคาญลำบากเนาะน้องหลาเนาะก็เลยบ่เข้าใจกันเพราะสั้นซะก็เลยบล็อกกันไปซะ
แบบเกินไปหั่นล่ะเนาะ
นั่นแหละถ้าผู้หนุ่มเขามาอีกครั้งที่สองบ่อยากโดนบล็อกกะ
ให้เข้าใจเพิ่นแหละเนาะ
ให้เข้าใจทั้งน้องว่าว่างก็คือว่างมีเวลาก็คือบ่มีเวลาน้องล่ะเป็นสิว่า
แม่น
เฒ่าแล้วก็ที่ใส่คือเด็กน้อยก็คือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ต้องเฒ่าแล้วก็ต้อง
แบบใหญ่แม่นนิสัยก็ต้องมีความเป็นผู้ใหญ่ให้เข้าใจเพิ่นนำเนาะอันนี้ก็แบบสิจุกจี้จุกจิกอย่างเดียวก็บ่ได้เนาะ
ต้องเป็นผู้ใหญ่ แม่นอยู่ เขาสิว่าโอ้สาวาสนาคือหลาย <laughs> แม่นว่าดาเด้อเนาะถ้าอันแบบว่าอายุเฮาอันหลายแล้วเนาะเฮาทั้งน้องเพิ่นก็เลือกว่าอยากได้หนุ่มอายุใหญ่กว่าก็เพื่อสิ
อืม
โดย
เป็นผู้ใหญ่ผู้นำบาดยังมาเฮ็ดงอแง
แม่น
จุกจิกจูจี้ก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้อง
อืม
แม่นยังเฮ็ดแบบนิสัยนิดน้อยกับเพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ที่ว่าแบบนี้ก็อยากได้คนที่ว่ามีความเป็นผู้นำความเป็นผู้ใหญ่กว่าเนาะ
เอ้ยเนาะ โดย โดย
แต่แบบนี้เป็นไผก็คือสิบ่ไหวคือกันล่ะเนาะเพราะว่าเกินไป
โดยอ่ะคือทั้งน้องนี่ก็สเปคกันนี่คือเก่า
โดย
ยังแบบอะไรก็ได้ซำใดก็ได้ อายุก็ซำใดก็ได้คือเก่าเนาะ
เอา65ขึ้น เอา65ลงมาก็ได้
เอา 65ลงมา
ตกใจเบิด
คิดว่าเอา65ขึ้นไปหาฮอด80เอ้ยตกใจเนาะกินนี่
โดย
คิดว่า
โอ้
ก็คือ65ลงมาเนาะ
65ลงมาใครแน่คิดว่า65ขึ้นไปว่าโอ้
ได้ ตกใจเลยเนาะ
โหว่าสวยสมบังวันนี้เอา65ได้65ลงมาก็ยังว่าใครอยู่คือยังหนุ่มอยู่ซ้ำนะเนาะน้องล่ะ
แม่น
ฐาน70 80แล้วก็คือว่าเคยก็เฒ่าแล้วเนาะ ก็เลยย่านว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าบ่ไหว น้องล่ะก็ขาดเคินหยังตอนนี้นะ
บ่ได้ขาดเขิน
บ่ได้ขาดเคินหยังขาดเคินแต่เนื้อคู่เนาะ
เป็นเรื่องความหักเนาะนางเนาะ
ค่ะขาดเคินความฮักเพิ่นเปิดใจมาหลายครั้งก็ยังบ่ทันมีได้ซ้ำเลย
อืมยังบ่มีอยู่
มีก็คือว่ายังบ่เข้าใจขึ้นนั่นแหละ
เอาแล้ว FC ผู้บ่าวเป็นไงเบิดเลย
น้องคืองามอยู่เนาะ
หนุ่มๆเข้ามาด่วนๆเลยเด้อเนาะ
เข้ามาด่วนๆจัดให้ทันทีเนาะ
เออสามหัว
พร้อมจัดให้เลย
ก็แต่มีหนุ่มๆเข้ามาหั่นแหละเนาะ
โดย หนุ่มไทยหนุ่มลาวก็ได้คือเก่าเนาะน้องละ
โดย
ขอให้แต่เป็นโสด ทั้งผู้ห้างผู้ใหม่น้องหละก็ยังรับได้คือเก่าบ่ รับได้คือเก่าคะแนนมาจริงใจเนาะ
โดย
นั่นแหละทางเอ้ยก็เลยเปิดใจเป็นรอบที่สองที่สามสิบกว่าสิบไร่หนุ่มๆพวก จนได้หนุ่มคุยถือใจพวกจังที่ยอมเนาะ
โดย
เพอจังไดน้องเพิ่นก็ได้เปิดใจแล้ว
แม่ก็อยากให้เพิ่นได้ให้เพิ่นพ้อหั้นแหละเนาะเพราะว่าก็ได้เปิดใจมาปานนี้แต่คันบ่ได้ทางทีมงานเฮาก็สิบ่ยอมหั้นล่ะเนาะ
ก็ต้องมีคนมาหัก โดย โดย
จนกว่าสิได้
ทางสาวเมยเห็นยังคือเงียบสาวเมย คือบ่ได้ยินเสียงสาวเมย
อ๋ออยู่เนี่ยละ <laughs> เว้ารถสวัสดิ์
<laughs> กำลังคิดว่ามีแม่งคมหักอยู่ที่ใดนะ นั่นแหละมีแต่ทางน้องหลาแม่ไม่ได้ขายเครื่องบ่วันนี้นะ
บ่หยุดมื้อนี้
เมื่อวานนี่ขายบ่
ขาย
คือจะได้ขายดีที่น้องดาวานนี่นะ
แม่นติเราก็บ่ได้ถาม
ไม่ถามกันเนาะเพราะว่าเมื่อวานนี่มือคนเที่ยวจับเครื่องซื้อเครื่องซื้อของเนาะ
แม่น ซื้อของเตรียมลงใส่บาตรแหละเนาะเพราะว่ามื้อนี้ใส่บาตร
โดยมื้อนี้ก็เลิกใส่บาตรกับมื้อเด่นมื้อกินได้มื้อนี้
แม่น
มื้ออื่นก็เริ่มเข้าสู่เฮ็ดงานปกติไปกะ
แม่นเป็นมื้อปกติ
โดย แต่น้องดาจะไปกินตามห้านได้นะ
บ่อนเก่าแหละ
หมองเก่าที่ว่าเอ้ยเคยไปส่งหันบ่
อืม
โดย
กินหันประจำมันแซ่บบ่น้องล่ะ
ก็แซ่บอยู่
อืม
ขึ้นกินประจำเลยเสมอ
อีกอย่างก็วิวดีบรรยากาศดีเนาะอยู่พุ่นก็
บอก คอยตามไปก็ไปมันนะแบบถืออันแม่ครัวกำลังมีความหักมันจะหวานขนาดเลย
<laughs> มีความหักก็เลยผู้คนแต่น้ำตาลพึกใส่พึกใส่เนาะ
อืมเขินเด้
ความหวานกำลังมาแรงไงน้องละ
อืม
<laughs> นี่แต่คนกินมันมีความหักน้ำคนกินมีความหักน้ำเนี่ยโอ้หวานเริ่มกันไปเลยเนาะ ขี่รถยังไปกัน
ยังบ่รู้บางทีก็ย่างไป
มันก็บ่ไกลบ่นี่
ทั้งน้องหลานี่
อืมไกลอยู่แล้ว
ไกลเติบติ
ทั้งน้องหลานี่ขี่รถบ่เป็นหรือว่าบ่มีรถ
เรา บ่กล้าขับเราย้าน
ยังขับรถบ่เป็นเนาะ
เราขับเป็นอยู่ตอนนั้นแต่เราย้านตอนขวางทาง
อ๋
โอ้
อย่านใจบ่ยังบ่ใหญ่พอเนาะ
แม่นเพราะว่ามันเป็นต้องข้ามไปทางแบบทางถนนใหญ่เนาะ
ก็เลย ทั้งหมู่เจ้าได้สั่งหลากับบ่เป็นคือกันย่านคือกัน
หมู่บ่เป็นแต่เราก็บ่รู้ เราบ่ได้ถาม
คนสมัยใหม่ถือว่ายังใจยังบ่ยังย่านอยู่เนาะปกติซ้ำนี่นี่สิเป็นได้น้องล่ะ
แม่นแต่ แม่นแต่ว่าก็เป็นเฉพาะบางคนเนาะเพราะว่าบางคนเห็นยังน้อยๆอยู่น้องเทื่อบ่ฮอด10 ปีก็เห็นขับเป็นแล้วเนาะ
<laughs> คือว่าใจขึ้นใหญ่เด้
แม่น
บางคนก็ใหญ่แต่โตแต่ใจบ่ใหญ่ย่าน
แม่น
คือทางนอกกันได้ยังบ่กล้าข้ามทางเนาะ
แม่นแต่ว่าก็ขับเป็นแล้วเนาะ
เป็นก็เป็นแบบบ่แข็งแรงขนาดน้องล่ะ
บ่ได้เลย
เวลาเดี่ยวเวลาหยังเขาก็ต้องพรเขาบ่พรก็ตำลักหัวเด้ ตอนเอ้ยฮัดรถใหม่ๆตะกี้โอ้ อันทนชนท้ายมายังท้ายรถอันรถไถนาตึ้มงายหลังท่านเลยรอบที่สองสิเข้าบ้านกันเดี่ยวเข้าไปตำซะลักหัวนะ เกียร์บูบเกียร์เบี้ยวยังบ่ถอยได้เอ้ยกะกินเท่าซุมื้อนี่เก่งเลยป่านนี้ <laughs>
อันนี้ก็กว่าสิเป็นก็บ่แม่นเรื่องเล่นๆเนาะนี่ก็เนาะ
โดย
เจ็บมาหลายเติบ
ประสบการณ์มาเจ็บมาหลายเติบเอื้อยนะแข้งจนมีแผลเป็นตั้งหลาย
ค่ายแต่ข่อยละอัดชามเลยอัดชามหัวเขาจุกินแถว
<laughs> ว่าเฮาสิเป็นกว่าเฮาสิแข็งได้ในมื้อนี้ก็ต้องอุปสรรคเจ็บปวดมาหลายเติบ
<laughs> อย่างก็ตามเขาต้องผ่านอุปสรรคหลายก่อนสิประสบผลสำเร็จเนาะอีหยังก็ตาม
แม่น เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานก็ตามแต่เนาะ
แม่น
โดย
สิคุยหนุ่มๆก็คือกัน
มันอันนี้การมีอุปสรรคคือกัน
แม่น
คุยหนุ่มๆก็ได้บ่แม่นสิถูกใจแล้วเนาะ
เพื่อสิพ่อแม่นว่า แม่นสิเพื่อสิพ่อเพื่อสิร่มเข่าคอเพื่อสิบุญวาสนาเฮาสิถึงกันเนาะก็บ่ได้เรื่องง่าย
แม่น เพื่อสิพ้อคนจริงใจอีกก็พอแฮงเนาะ
โดย บางทีเข้ามาหลายๆก็มันบ่ใช่มันบ่แม่นก็ร่มบ่เข้าใจกันก็คือว่าบ่แม่นเนาะ
โดยแม่น
ถ้าคนมันสิใช่ก็ร่มแป๊บเดียวมันก็แม่นให้น้องหล่ะ
แม่น
ก็รอต่อไปอีกเนาะ
บางทีอ่านเฮาสำหรับเฮานี่คือเพิ่นเป็นคนที่ใช่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็คิดนำเฮาก็คือว่าบางทีอาจคิดบ่คือกันเนาะ
โดย
แต่คันคิดตรงใจกันก็คือว่าถือว่าดีหั้นล่ะเนาะที่ได้สมหวังกันทั้งคู่
อืม
ก็ให้น้องขึ้นยังบ่ได้กินข้าวกินน้ำมื้อนี้เนาะเฮาก็ให้น้องขึ้นไปกินตำซะเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
ทางทีมงานเฮาก็สิขอตัวล่ำลากลับสะก่อนน้องหล่าเนาะค่ำแหน่เนาะมื้อนี้เนาะ น้องหล่าก็ไปกินตำให้แซ่บๆเนาะ
โดย
เอ้ยสิได้ไว้ซำนี้แหละสิได้แจกกันเพชรแจกลายให้ทั้งหนุ่มๆคือเก่าเนาะ
โดย
โดยสบายดีน้องหล่า
สบายดี
โดย
โอ้ยสวาสนาก็ได้คุยกับน้องทางน้องดิงขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางน้องดิงก็ยังโสดคือเก่าเด้อยังพร้อมแจกเพชรแจกลายคือเก่าแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทั้งขึ้นกะ มีมาก็ยังบ่ทันได้จริงใจเนาะยัง ลมจุกจิกจุจี้ ซูซี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยซูซี่คำว่าซูซี่ภาษาไทยก็ว่าคือว่า มึนหั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ แบบ อยากโทรอย่างเดียวแล้วบ่สนใจนะว่าว่างบ่ว่างบ่สนอย่างเดียวนะโทรอย่างเดียว ก็แบบนั้นก็บ่เอาเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอาจจะมีการบอกกันแบบนี้แหละเนาะ ถ้าอยากเข้ามาหาขึ้นก็ต้องเข้าใจถ้าว่างก็คือว่างถ้าบ่ว่างก็คือ รอไปก่อน ก่อนเฮาสิฮู้จักกันก็ต้องใจเย็นๆบ่แม่นสิใส่อารมณ์ใส่กันบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่ายังบ่แม่นผัวเมียกันเป็นแค่คนคุยพ่อแม่พี่น้องเนาะยังบ่แม่นแฟนกันอีกถ้าแฟนกันแล้วเฮาก็มีสิทธิ์เว้าได้อีหยังเนาะเพราะว่า ก็ต้องค่อยโอ้ค่อยล้มจนกว่าสิให้เพิ่นฮู้ที่ใช้แท้จริงพุ่นแหละน้องเพิ่นจักสิยอมรับความจริงว่าเอออ้ายคนนี้ก็ที่ใส่ดีเนาะซั่นซี่เพิ่นก็สิฮักของเพิ่นเองดอกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคอยใจเย็นๆเนาะ เป็นจังไดสาวาสนาก็สิขอตัวล่ำลากลับบ้านซะก่อนเนาะถ้าหนุ่มๆอยากได้ก็คือทักทายเข้ามาทางสาวาสนาแหละ ก็สิได้กลับบ้านค่ำแล้วตอนนี้สิได้ลา FC ไว้ซำนี้เนาะสิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ